ใส่มันนิดหน่อยมันก็ยังใส่ปลาคอครับ ใส่แก้วเดียว <coughs> คักขนาดครับ เนี่ยหม่องแซ่บมันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ บ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าววันนี่ก็ได้แนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม ต้มส้มปลาบู่ครับ หรือปลาเอื้อยนั่นเองนะครับ ตัวใหญ่กันไปเลยอ้วนๆ ครับผม ป๊าด หมานครับพี่น้อง บ่าววันได้มาสองตัวครับ จังซี่เลยครับ ในบรรดาปลาน้ำจืดนี่ ปลานี่ที่ครับ เนื้อมันแซ่บที่สุดเลยนะครับ ที่บ่าววันมักนะครับ แต่ผู้พี่น้องมักคือบ่าววันบ่รู้นะ แต่บ่าววันนี่จังซี่ครับ ที่หนึ่งเลยครับ ปลานี่ครับผม โอ้ย ต้มส้มๆ ใส่สมุนไพรหอมๆ ครับผม แล้วก็มีนี่ครับ แจ่วพริกขั่ว มากินกับขาดบ่ได้นะพี่น้อง กับต้มกับแกงนะครับ หรือผู้ใดมักแจ่วพริกดิบก็แจ่วพริกดิบ แต่ว่ามันมักแจ่วพริกขั่วครับ มันหอมคักขนาดครับผม ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ก่อนอื่นบ่าววันก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววันแหน่นะครับ พี่น้องผู้เข้ามาติดตามใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับ สิบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ครับผม บ่าววันขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมครับผม เว้าหลายก็คอแห้งนะครับ มา กินน้ำรองคอจักหน่อยกันครับพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย สุดเท่านั้นครับ ป๊าด มาจวดดีขนาดครับ ข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง ฮ้อนๆ ครับผม ป๊าด คักขนาด บ่าววันใส่บักนาวคั้นสดเพิ่มกับบักขามเปียกนะพี่น้อง โปรยหนาๆ ก่อน คือปรุงบักขามเปียกเรียบร้อยแล้วมาโปรยบักนาวคั้นสดจักหน่อยครับ โอ้ย โอ้ จังซี่ครับ เด็ดมากครับพี่น้อง โอ้ย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำแจ่วกันครับ จ้ำเพื่อพี่เพื่อน้องกันครับ คำแรกครับผม ป๊อด เนื้อน้ำมันนี่เป็นขุ่นๆ ขาวๆ เด้พี่น้อง แกงปลาบู่ ใส่มันนิดหน่อยมันก็ยังใส่ปลาคอครับ ใส่แจ่วเดียว คักขนาดครับ เนี่ยหม่องแซ่บมันเนาะ อื้อหือ หม่องแซ่บคืออยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้อง หม่องหัวมันครับ คันแข้วครับ ขอสไลด์หัวมันนะพี่น้อง <laughs> ใส่มันนำ มันแจ่มมันนะเพิ่น คักแน่ครับ ข้าวเหนียวครับ นี่คำยังไงครับ แต่นั้นมีน้ำรองคอนะพี่น้องนะ เขาคำยังไงนี่สะใจขนาดครับ เด็ดมากเลยครับ เนี่ยเนื้อเนี่ยครับ ขาวจนพูนเนียนเนื้อปลาบู่ครับ ใส่แจ่วเดียว เสียงดังเนาะ วางแป๊กโลด อันนี้เห็ดฟางพี่น้อง เนื้อมันสิมีเอกลักษณ์ มันคือแซ่บมากเลยครับ เนื้อมันนี่บ่คือปลาข่อ ใส่แจ่ว เด็ดมากครับ เราจะน้ำตันเห็นไหมครับ เนื้อมันขาวจนพุ้นดีขนาด บ่มันมักตกปลาครับ เพราะมันมักหาปลาไปตกปลา ซิดเอาปลาครับ แล้วมันก็เลยรู้จักวิธีกินปลาจักหน่อย มันเป็นหยังครับ กินดูซื่อ ผักชีครับ จี๊ดจ๊าด เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ตุ้ยแจ่ว มีกากมันเห็นบ่ครับ กากมันเป็นเพียงอยู่เห็นบ่ จับจั่งซี้ครับ นำกิน ดูดเอาครับ เพราะมันว่าสิโมมเข้าในปากได้ดูดเอาเลยครับ นี่กากมันเป็นแผงอยู่ครับ เฮากินดูเฮาสิฮู้ หม่องใดน้อยหม่องใดหลาย ปลานี่เป็นปลาที่แซ่บที่สุด บรรดาปลาน้ำจืดนะครับ คันเทียบกับปลาทะเลเป็นปลาเก๋าทะเลมันเด้อพี่น้อง คันเทียบกับปลาน้ำเค็ม ถือว่าเนื้อปลาเก๋าเลยนะครับ ผู้ใดบ่ลองก็เสียใจนะครับ บอกให้ เด็ดครับ โตบักใหญ่เกือบกิโลที่พี่น้อง 7 ขีด สั่งเบิ่งครับ ดูดเอาจนหมดครับ หัวมันหม่องแซ่บ ต้องดูดเอาดิ สมอง ดูดกินเอาครับ จั่งสิได้ฉลาด <laughs> แซ่บ ส้มลุยๆ นะพี่น้อง โอ้ มักคักมันหัวเนี่ยครับ มาเด้อพี่น้อง มาดูดนำบ่าววัน โอ้ย สุดยอดครับ นี่ไส้อยู่นี่ สุดยอดครับ เด็ดมากครับ สมไปหามาให้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไส้มันครับ คักแน่ครับ มันขนาด แซ่บ เป้า สุดยอดครับ โอ้ ซดน้ำโกโก้นี่มันก็มีแฮงนะพี่น้องเนาะ ได้แกงสองตัวครับ นี่จ่งไว้ให้แม่บ้านเพิ่นซิมนำครับ จักคำ ป๊าด คักแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เห็ดเฟียงนี่ก็เด็ดนะพี่น้องนะ แซ่บ ซดน้ำเล่งขนาด ป๊าด กินแซ่บก็มีความสุขนะครับพี่น้อง ของพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ จัดครับผม แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับ บ่าววันขอขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้บ่าววันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ